มึงไปเรียกคนในบ้านมาคุยกับกูเลย
มีอะไร
คืองี้ครับคุณนาย คนชื่อพาทีเขาจ้างผมกู้ไฟล์กล้องวงจรปิดครับ ผมกู้ได้แล้ว แต่เขายังไม่จ่ายเงิน
เดี๋ยวฉันจ่ายเอง เอาไฟล์ที่กู้ได้มาให้ฉัน
เด็กคนเดียวพาปวดเลยนะครับคุณนาย ไปลบกล้องวงจรปิดเองซะด้วย เด็กสมัยนี้มันเก่งจริงครับ
ไอ้เด็กเวร
เตอร์โดนอะไรมาเกิดอะไรขึ้นอ่ะ
คุณยายจับได้ว่าโซแอบเอาขิมและพาทีไปครับ คุณยายก็เลยทำโทษนานาลีพยายามบอกให้โซสารภาพว่าใครสั่งให้ทำแต่โซบอกว่าทำเองเพราะทนไม่ไหวกับเรื่องแย่ๆในบ้าน คุณยายก็เลย ผมพยายามจะห้ามยายแล้ว แต่ยายโมโหมาก
ไอ้หลานเวรฉันพยายามปกป้องครอบครัวนี้ ไม่ใช่ให้แกมาทำลาย
โอ้ยยายพอแล้วครับ
ยายขอร้อง
ยายพอแล้วครับ
จิตสะกดแค้น ดูย้อนหลังเต็มๆทางแอป oneD ดูสดทางช่องวัน สามสิบเอ็ด และแอป oneD.